ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าคอย ข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่อง ตำนานเมืองชาละวัน จังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนของประเทศไทย มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทั้งหนองน้ำ ลำคลอง บึง และแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่าน หล่อเลี้ยงชีวิตชาวพิจิตรมานานแสนนาน คือแม่น้ำน่านและแม่น้ำยม จังหวัดพิจิตรมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งทางธรรมชาติและทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมากมาย จังหวัดพิจิตรอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 340 กิโลเมตร การเดินทางมาจังหวัดพิจิตรนั้นมีหลายเส้นทาง โดยเฉพาะเส้นทางหลักคือทางหลวงหมายเลข 11 ตากฟ้า วังทอง และทางหลวงหมายเลข 117 นครสวรรค์พิษณุโลก รวมทั้งทางหลวงหมายเลข 115 กำแพงเพชรสากเหล็ก และนอกจากนี้ยังมีรถไฟสายเหนือวิ่งผ่านขนส่งผู้โดยสารและสินค้าวันละหลายขบวนเป็นประจำ ดังนั้นจังหวัดพิจิตรจึงได้มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นสำคัญ โดยเฉพาะเส้นทางการคมนาคมท่องเที่ยวทางลัด ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ประทับใจและสะดวกสบายในการเดินทางมาเยือนจังหวัดพิจิตรได้อย่างประทับใจในทุกเส้นทางสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญที่ขึ้นชื่อและเป็นที่สนใจของผู้มาเยือนคือ วัดท่าหลวง วัดท่าหลวงเป็นพระอารามหลวงและเป็นวัดสำคัญของจังหวัดพิจิตร ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออกใกล้ศาลากลางจังหวัดหลังเก่า วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2388 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรปางมารวิชัยสมัยเชียงแสน หล่อด้วยทองสำริด มีพุทธลักษณะงดงามมาก มีหน้าตักกว้าง1เมตร40เซนติเมตร สูง1เมตร60เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองพิจิตร โดยจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามานมัสการหลวงพ่อเพชรได้ตลอดทั้งวัน วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลาน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำพิจิตรเก่าตำบลบางคลานอำเภอโพทะเล เป็นวัดที่หลวงพ่อเงินพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยเคยจำพรรษาอยู่มีรูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเงินประดิษฐานในพิพิธภัณฑ์นครชัยบวรซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์รูปมณฑป2ชั้น นอกจากนี้ภายในยังมีโบราณวัตถุต่างๆที่ทางวัดได้สะสมไว้ โดยส่วนใหญ่เป็นวัตถุที่มีผู้นำมาถวายเช่นพระพุทธรูปพระพิมพ์เครื่องปั้นดินเผาเป็นต้น วัดโพประทับช้าง วัดโพประทับช้างตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำพิจิตรเก่าในท้องที่ตำบลโพประทับช้าง ห่างจากตัวเมืองพิจิตรประมาณ27กิโลเมตร ไปตามถนนสายพิจิตรวังจิกทางหลวงหมายเลข1068กิโลเมตรที่16เลี้ยวแยกซ้ายไปทางอำเภอโพประทับช้าง ก่อนถึงอำเภอมีทางแยกเลี้ยวซ้ายมือเข้าไปอีกประมาณ4กิโลเมตรเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2242 ในสมัยสมเด็จพระศรีสรรเพชญที่ 8 ขุนหลวงสรศักดิ์หรือพระพุทธเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยา เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานณสถานที่ประสูติของพระองค์ หน้าวัดมีต้นตะเคียนกล่าวว่า มีอายุราว250ปี วัดโดยรอบได้7เมตร60เซนติเมตรหรือ7คนโอบเป็นที่อาศัยของนกแก้วจำนวนมาก ภายในวัดมีวิหารสูงใหญ่ มีกำแพงล้อมรอบ2ชั้น เป็นศิลปะแบบอยุธยา กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2478 นอกจากนี้ชาวอำเภอโพประทับช้างได้สร้างอนุสาวรีย์พระพุทธเจ้าเสือขึ้นไว้เป็นที่ระลึก ประดิษฐานข้างที่ว่าการอำเภอโพประทับช้างพิพิธภัณฑ์รูปมณฑป2ชั้น บึงสีไฟ บึงสีไฟเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ เป็นอันดับ3ของประเทศไทยอยู่ทางตะวันตกของตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรมีพื้นที่ประมาณ 12,000 ไร่ ปัจจุบันบางส่วนมีสภาพตื้นเขิน และมีการบุกรุกทำให้เหลือพื้นที่ประมาณ 5,300 ไร่เศษ บึงสีไฟเป็นบึงที่มีน้ำขังตลอดทั้งปี อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดพิจิตรเพียง2กิโลเมตร มีถนนคอนกรีต ภายในอาณาบริเวณโดยรอบเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมือง และชมพระอาทิตย์ตกกลางบึงสีไฟในยามเย็น บึงสีไฟถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งแรกของจังหวัดพิจิตร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุ 80 พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2527 มีเนื้อที่ประมาณ 170 ไร่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีสะพานทอดไปสู่ศาลาใหญ่ นักท่องเที่ยวนิยมมาให้อาหารปลาและชมพระอาทิตย์อัสดง ริมบึงแต่งเป็นสวนมีทั้งไม้ใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับ รวมทั้งมีทางเดินรอบๆนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิจิตร รูปปั้นพญาชาละวัน รูปปั้นพญาชาละวันเป็นรูปจระเข้ที่สวยงามมีขนาดใหญ่ ความยาว 80 เมตร กว้าง 6 เมตร สูง 5 เมตร ตั้งเด่นตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้าของบึงสีไฟ ภายในตัวจระเข้สร้างเป็นห้องประชุมขนาดเล็ก จุคนเข้าประชุมได้ประมาณ 25 คน โดยรอบของรูปปั้นพญาชาละวันจัดทำเป็นสวนหย่อมมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ สถานแสดงพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ ลักษณะอาคารเป็นรูปดาวเก้าแฉกยื่นลงไปในบึงสีไฟ ภายในประกอบด้วยตู้แสดงพันธุ์ปลามากกว่า 20 ชนิด และมีการสับเปลี่ยนชนิดปลาเป็นประจำ นอกจากนั้นตรงส่วนกลางของอาคารยังเปิดเป็นช่องสำหรับชมปลา มีพันธุ์ปลาต่างๆชุกชุมมากเพื่อรออาหารจากนักท่องเที่ยว สถานแสดงพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติอยู่ในความดูแลของสถานวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด ใกล้กันจะมีบ่อเพาะเลี้ยงจระเข้น้ำจืดหลากหลายพันธุ์อาศัยอยู่แบบเชิงธรรมชาติ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และที่สำคัญ จังหวัดพิจิตรได้มุ่งมั่นพัฒนาบึงสีไฟโดยรอบ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญคือบริเวณจุดหอชมนก หลายหน่วยงานได้ทุ่มเทแรงงานและแรงกายเพื่อจุดประกายสิ่งอัศจรรย์ของคนพิจิตร คือภาพถ่ายสามมิติเป็นภาพน้ำตกสามมิติ ที่ต้องมองผ่านเลนส์กล้องถ่ายรูปในมุมสูงและต้องทำมุม 45 องศา โดยเฉพาะในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา แสงอาทิตย์ จะทำมุมกับภาพ ดูเหมือนเล่นอยู่ในน้ำตกจริงๆซึ่งถือว่าเป็นภาพมหัศจรรย์แห่งแรกของประเทศไทย ส่วนภาพที่สองเป็นภาพตำนานพญาชาละวัน ซึ่งถ้าลงไปในภาพแล้วถ่ายรูปออกมาก็จะเหมือนกับนั่งอยู่ในปากพญาชาละวัน นอกจากนี้ ยังมีจุดล่องเรือชมบัวนานาชนิดรวมทั้งจุดพักผ่อนหย่อนใจโดยรอบบึงสีไฟ อุทยานเมืองเก่าพิจิตร อุทยานเมืองเก่าพิจิตรอยู่ห่างจากตัวเมืองพิจิตรประมาณ 7 กิโลเมตร ไปตามเส้นทางสายพิจิตรวังจิก ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นที่ตั้งของเมืองพิจิตรเก่า สร้างในสมัยพระยาโคตบอง เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1601 ภายในบริเวณกำแพงเมืองมีพื้นที่ประมาณ 400 ไร่เศษ มีลักษณะเป็นเมืองโบราณ ประกอบไปด้วยกำแพงเมือง คูเมือง เจดีย์เก่า มีสวนรุกขชาติกาญจนกุมาร ซึ่งกรมป่าไม้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ทำให้ภายในบริเวณอุทยานแห่งนี้มีต้นไม้ร่มรื่นหลายชนิด เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2520 เป็นอาคารสองชั้น ด้านบนจะเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมือง ส่วนด้านล่างจะเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นของพระยาโคตบอง ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า พ่อปู่ผู้สร้างเมืองพิจิตร วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุเป็นโบราณสถานก่อด้วยอิฐ ตั้งอยู่กึ่งกลางเมืองพิจิตรเก่า ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำพิจิตรเก่า กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นเป็นโบราณสถานของวัดนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2478 ประกอบไปด้วย พระธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกา ภายในมีพระเครื่องชนิดต่างๆ แต่ถูกลักลอบขุดไป ด้านหน้าของพระเจดีย์เป็นที่ตั้งของวิหาร9ห้อง ด้านหลังพระเจดีย์เป็นพระอุโบสถ มีใบเสมาสองชั้น มีรากไทรเกาะอยู่หน้าบัน หลังคาถูกต้นไม้ล้มทับหักลงมา จึงทำให้องค์พระโค่นลงมาด้วย ปัจจุบันเหลือแต่เพียงเศษอิฐ กรมศิลปากรดำเนินการขุดแต่งเมื่อปีพุทธศักราช 2534 บริเวณใต้เนินดินส่วนวิหารได้พบสิ่งก่อสร้างสองยุค คือสมัยสุโขทัยและสมัยอยุธยา บริเวณโดยรอบพบเจดีย์จำนวนมาก รวมทั้งแนวกำแพงขนาดใหญ่ ถ้ำพญาชลวัน มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องไกรทอง บทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สอง ถ้ำพญาชลวันอยู่ภายในกำแพงเมืองเก่า อุทยานเมืองเก่าพิจิตร ปัจจุบันมีลักษณะปากถ้ำกว้างประมาณ 1 เมตร ยาวประมาณ 4 เมตร ลึก 4 เมตร เพราะดินพังทลายทับถมจนตื้นเขินไปหมด สันนิษฐานว่าถ้ำนี้เป็นที่หลบภัยของกษัตริย์สมัยโบราณเมื่อเกิดสงคราม หรืออาจเป็นสถานที่หลบหนีออกนอกกำแพงเมืองของกษัตริย์เวลาข้าศึกล้อมเมือง ปัจจุบันจังหวัดพิจิตรได้จัดสร้างรูปปั้นไกลทองที่กำลังต่อสู้กับพญาชาละวันไว้ที่บริเวณปากถ้ำวัดเขารูปช้าง วัดเขารูปช้างตั้งอยู่ที่ตำบลดงป่าคำ ห่างจากตัวเมืองพิจิตรไปทางใต้ประมาณ 15 กิโลเมตรบนเส้นทางพิจิตรตะพานหิน มีเจดีย์แบบลังกาซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่มีหินสีขาวซ้อนกันมองดูคล้ายช้าง ลานกว้างบนยอดเขามีวิหารและมีเจดีย์เก่าแบบลังกาทรงเหลี่ยมย่อมุมไม้12สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยา นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางลีลาและมณฑปประดิษฐานพระพุทธรูปสำริด วัดโรงช้าง วัดโรงช้างตั้งอยู่ที่ตำบลโรงช้างทางทิศใต้ของตัวเมือง ติดกับถนนสายพิจิตรสามง่ามวังจิก ประมาณหลักกิโลเมตรที่ 5 วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้ก็คือเจดีย์องค์ใหญ่ ที่ภายหลังสร้างเป็นห้องลับใต้ดินเพื่อใช้เก็บแผ่นอิฐจารึกพระไตรปิฎก จำนวน 84,000 พระธรรมขันธ์ วัดนครชุม วัดนครชุมเป็นวัดโบราณตั้งอยู่ในตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองพิจิตรห่างจากตัวเมืองประมาณ 9 กิโลเมตร มีอุโบสถเก่าแก่มากก่อสร้างด้วยอิฐฉาปูน เครื่องบนเป็นไม้ใช้เกาะสลักไม้แทนตะปู มีช่องระบายลมแทนหน้าต่าง พระอุโบสถหลังนี้ ในอดีตเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร ปัจจุบันประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ มีอายุกว่า 800 ปี ก่ออิฐถือลักษณะแบบสุโขทัย เคยเป็นพระพุทธรูปที่ใช้เป็นพระประธานในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในสมัยก่อน เหมืองแร่ทองคำเขาพนมพา เขาพนมพาตั้งอยู่บริเวณบ้านเขาพนมพาหมู่ที่ 7 ตำบลหนองพระอำเภอวังทรายพูนมีลักษณะเป็นเขาลูกโดด มีพื้นที่ประมาณ 200 ไร่ ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้รับประทานบัตรดำเนินกิจการเปิดเหมืองแร่ทองคำเพื่อให้ประชาชนได้เข้าร่วมทำประโยชน์ร่อนล้างเอาแร่ทองคำตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2545 จนถึงปัจจุบัน ขจรฟาร์ม ขจรฟาร์มตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลวังงิ้วห่างจากตัวเมืองพิจิตรประมาณ 60 กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข 11 ถึงทางแยกบางมูลนาก ตากฟ้า นครสวรรค์ เลี้ยวขวาไปอีก 10 กิโลเมตร ถึงบ้านโคกสนั่น เลี้ยวขวาไปอีก 5 กิโลเมตร เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงนกกระจอกเทศขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไร่องุ่นดงเจริญ ไร่องุ่นขจรฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ถนนตลิ่งชัน บึงสามพัน อยู่ห่างจากฟาร์มนกกระจอกเทศประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นไร่องุ่นพันธุ์ดีในพื้นที่ 200 ไร่ พันธุ์ที่มีชื่อเสียงคือพันธุ์แบ็คควีน เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทิวทัศน์ของไร่องุ่น ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกองุ่น ทั้งสำหรับทำไวน์ทานเป็นผลสดๆ รวมทั้งชมโรงบ่มไวน์ภายในไร่นี้ด้วย ด้านผลผลิต องุ่นจะออกในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน กรกฎาคม สิงหาคม และช่วงที่ออกผลดีที่สุดคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม งานแข่งขันเรือประเพณี การแข่งขันเรือมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งทางจังหวัดพิจิตรจัดให้มีประเพณีแข่งขันเรือยาวที่แม่น้ำน่านหน้าวัดท่าหลวง พระอารามหลวง โดยจะจัดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนของทุกๆปี ในงานจะมีการแข่งขันเรือประเพณี การประกวดสาวงาม การประดับประดาริ้วขบวนเรือต่างๆ สวยงามมาก การแข่งขันเรือยาว นอกจากจะเป็นการส่งเสริมทางด้านกีฬาทางน้ำ ผู้ที่มาชมการแข่งขันเรือยาว นักท่องเที่ยว ยังได้มีโอกาสเข้าไปนมัสการหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปสมัยเชียงแสน พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิจิตร ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถวัดท่าหลวง พระอารามหลวงอีกด้วย นอกจากนี้ จังหวัดพิจิตรยังมีผลไม้ประจำฤดูกาลที่ขึ้นชื่อ ประกอบไปด้วย มะปราง มะยงชิด และมะม่วง ซึ่งเป็นผลไม้ของดีที่สร้างชื่อให้จังหวัดพิจิตร โดยเฉพาะพันธุ์มะยงชิดไข่ไก่ มีผลโตเท่าไข่ไก่ ส่วนมะม่วงที่มีชื่อเสียงส่งขายภายในประเทศและขายส่งยังต่างประเทศ คือมะม่วงพันธุ์สีทอง ฟ้าลั่น เพชรบ้านลาด ซึ่งผลไม้ดังกล่าวปลูกมากที่ตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็ก โดยจะมีผลผลิตในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี และส้มท่าข่อย ส้มท่าข่อยเป็นส้มที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในภาคเหนือ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว กลมกล่อม ไม่มีเมล็ด และเนื้อละเอียด เป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกัน